ลดน้ำหนัก สอง วัน เจ็ด กิโลนะครับ การลดน้ำหนักโดยปกติที่น้ำหนักลง แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ ไม่ทำให้ร่างกายเหนื่อยล้า หรือว่าไม่สูญเสียน้ำมากเกินไปนะครับ เราจะทำอาทิตย์หนึ่งก็จะประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับ แต่ว่าถ้าใครทำได้มากกว่านั้นนะครับ และร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้รู้สึกเหนื่อยล้านะครับ หรือว่าตื่นมาทำงานได้ปกตินะครับ ไม่รู้สึกอ่อนเพลียในระหว่างวัน ไม่รู้สึกหิวในระหว่างวันนะครับ ก็สามารถทำได้มากกว่า หนึ่ง กิโลนะครับ แต่ถ้า สอง วัน เจ็ด กิโลนะครับ ลดได้ เจ็ด กิโลเนี่ย เป็นโจทย์ที่ยากมากนะครับ สิ่งที่จะสูญเสียไปช่วงลดน้ำหนักนะครับ เราจะต้องทราบก่อนนะครับ ว่าร่างกายของเราเนี่ยมีอยู่ สี่ อย่างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ก็คือ กล้ามเนื้อนะครับ อันที่สองคือน้ำนะครับ อันที่สามคือไขมัน และอันที่สี่เนี่ยก็คือกระดูกนะครับ สี่อย่างเนี่ยประกอบกันขึ้นมาเป็นร่างกายนะครับ สิ่งที่เราต้องการลดนะครับ ก็คือไขมันนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกล้ามเนื้อไม่ค่อยเกินมาตรฐานนะครับ ส่วนน้ำนะครับ หรือว่ากระดูกพวกนี้น้ำเนี่ยเวลาร่างกาย มีเกินนะครับ ร่างกายก็จะขับออกไปนะครับ รูปของฉี่นะครับ รูปของ อุจจาระนะครับ แล้วก็ทางลมหายใจทางเหงื่อนะครับ พวกนี้เขาจะปรับสมดุลเองนะครับ ในตัวของร่างกายนะครับ แต่สิ่งที่เกินคือไขมันและเราจะต้องการลดก็คือต้องการลดไขมันนะครับ การลดไขมันก็คือทำให้ร่างกายเราใช้ไขมันให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ เราก็จะต้องมาทราบก่อนนะครับ ว่า ร่างกายของเราเนี่ยใช้ไขมันตอนไหนนะครับ พอเราทราบวิธีการว่าร่างกายใช้ไขมันตอนไหน เราก็ สั่งร่างกายนะครับ หรือว่าบังคับร่างกายให้ใช้ไขมันเยอะๆนะครับ และก็จะทำให้น้ำหนักไขมันเนี่ยลดลงนะครับ ส่งผลให้น้ำหนักโดยรวมลดลงนะครับ น้ำหนักที่ลงลงจากไขมันเนี่ย ก็จะทำให้สุขภาพดีไม่เหนื่อยไม่เพลียนะครับ ร่างกายของเรามีระบบพลังงานสองอย่างนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเราใช้พลังงานจากแป้งและน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเวลากินเข้าไปร่างกายดูดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไป ในกระแสเลือดแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ส่วนแป้งที่กินนะครับ ร่างกายจะต้องย่อยก่อนครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำตาล เสร็จแล้วน้ำตาลเนี่ยก็จะดูดถูกดูดเข้าไปในกระแสเลือด และเอาไปใช้เป็นพลังงานนะครับ ดังนั้นแป้งกับน้ำตาลก็จัดเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ เพราะแป้งก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะครับ อันที่สองนะครับ ร่างกายใช้พลังงานจากไขมันนะครับ ทั้งไขมันที่กินเข้าไปและไขมันที่สะสมไว้ในร่างกายนะครับ ไขมันสะสมในร่างกายก็สะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามพุงตามสะโพกนะครับ ตามต้นแขนต้นขานะครับ หรือใต้ผิวหนังต่างๆในร่างกายเลยนะครับ พอเราสะสมไปแล้วเนี่ยถึงเวลาที่เราจะใช้นะครับ หรือว่าถึงเวลาที่ร่างกายเราขาดแคลนนะครับ ร่างกายก็จะไปดึงไขมันสะสมมาใช้นะครับ ดังนั้นครับเราจะต้องปรับระบบพลังงานของเราให้มาใช้พลังงานจากไขมันนะครับ เพื่อที่จะดึงไขมันมาใช้เยอะๆนะครับ ดึงไขมันสะสมมาใช้เยอะๆ ร่างกายเราจะใช้ไขมันสะสมตอนไหนนะครับ ก็คือช่วงที่เราไม่กินนะครับ ช่วงที่เรากินอาหารเข้าไปครับ ร่างกายจะเปลี่ยนมาใช้พลังงานจากน้ำตาล หรือว่าแป้งและน้ำตาลนะครับ เมื่อใช้พลังงานจากแป้งและน้ำตาลและมันเหลือนะครับ ร่างกายก็จะนำแป้งและน้ำตาลส่วนนั้นเนี่ยไปสะสมเป็นไขมันนะครับ เมื่อกินเสร็จแล้วนะครับ ร่างกายสะสมแป้งและน้ำตาลเป็นไขมันเสร็จแล้ว ร่างกายก็จะสลับมาใช้พลังงานจากไขมันนะครับ เราก็จะต้องกินอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลน้อยลงนะครับ ใครที่กินแป้งและน้ำตาลอยู่นะครับ น้ำตาลให้หยุดเลยนะครับ พวกของหวานหยุดเลยนะครับ และลดปริมาณแป้งที่กินนะครับ อย่างเช่นเรากินข้าววันละ หนึ่งจานนะครับ เราก็ลดเหลือครึ่งจานครับ และเรากินอาหารอย่างอื่นเพิ่มขึ้นนะครับ อาหารที่กินเพิ่มขึ้นก็คือโปรตีนนะครับ เพราะว่าโปรตีนเวลาร่างกายกินเข้าไปครับ ร่างกายก็จะนำโปรตีนไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับ ก็คือส่วนของกล้ามเนื้อนะครับ เวลาเราใช้กล้ามเนื้อทุกวันนะครับ กล้ามเนื้อก็จะมีการฉีกขาดเล็กๆนะครับ เล็กมากๆนะครับ ไม่ว่าเราจะขยับแขนอยู่นะครับ ขยับหัวนะครับ หันซ้ายหันขวานะครับ หรือว่าการเดินนะครับ ก็จะทำให้มีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าไม่ได้รุนแรงเหมือนที่เรารู้สึกปวดนะครับ ร่างกายเราต้องการโปรตีนไปซ่อมในส่วนนั้นนะครับ และถ้ากินโปรตีนมากขึ้นนะครับ ก็จะไปช่วยทดแทนในส่วนที่เราลดปริมาณแป้งลงครับ ร่างกายจะไม่ได้เปลี่ยนโปรตีนไปเป็นพลังงานในส่วนแรกนะครับ เอาไปซ่อมก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเราลดแป้งลงนะครับ ร่างกายเราก็จะใช้พลังงานจากแป้งและน้ำตาลหมดเร็วขึ้นนะครับ ถ้ายิ่งกินแป้งน้อยลงนะครับ ก็จะเอาไปสะสมเป็นไขมันได้น้อยลงนะครับ เมื่อเรากินเสร็จแล้วนะครับ ร่างกายก็จะเปลี่ยนไปใช้พลังงานจากไขมันนะครับ ดังนั้นนะครับ ช่วงระหว่างที่เรากินเสร็จแล้วไปถึงมื้อหน้านะครับ อย่างเช่น กินมื้อเช้าไปถึงมื้อเที่ยง กินมื้อเที่ยงไปถึงมื้อเย็นนะครับ แล้วก็กินมื้อเย็นไปถึงมื้อเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องงดอาหารที่มีพลังงานนะครับ เพราะถ้าเรากินเข้าไปนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะใช้พลังงานจากแป้งและน้ำตาลนะครับ เมื่อเรางดอาหารที่มีพลังงานนะครับ ร่างกายของเรานะครับ ก็จะเปลี่ยนไปใช้พลังงานจากไขมัน มีเวลาใช้พลังงานจากไขมันมากขึ้นนะครับ นี่เป็นหลักการของการทำ ไอ เอฟ นะครับ หรือว่า Intermittent Fasting นะครับ เขาให้เราหยุดกินเป็นช่วงๆนะครับ และช่วงที่เราหยุดกินเนี่ยก็ใช้พลังงานจากไขมันนะครับ ถ้าเราหยุดกินนานขึ้น ร่างกายในหนึ่งวันของเรานะครับ ก็จะมีเวลาใช้พลังงานจากไขมันมากขึ้นนะครับ และยิ่งเรากินอาหารที่มีไขมันน้อยลงนะครับ ร่างกายเราก็จะต้องไปดึงไขมันสะสมที่สะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายที่ผมได้บอกไปนะครับ เอามาใช้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ลดลงนะครับ ก็คือไขมันสะสมถูกไหมครับ ระบบร่างกายของเราเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่มนุษย์เราถูกสร้างขึ้นมาในโลกนี้เลยนะครับ ดังนั้นการกินอาหารที่เป็นแป้งและน้ำตาลมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันมากขึ้นนะครับ สะสมไขมันมากขึ้นเนี่ย จนร่างกายไม่สามารถจัดการไขมันได้แล้วครับ ไขมันก็จะออกมาในกระแสเลือดนะครับ และร่างกายก็จะมีน้ำตาลสะสมสูงขึ้น เพราะไม่สามารถดึงน้ำตาลที่มากในกระแสเลือดเวลาเรากินเยอะๆไปนะครับ ไปสะสมเป็นไขมันได้อีกต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโรคเบาหวานนะครับ น้ำตาลในเลือดสูงนะครับ อันที่สองไขมันในเลือดออกมาใช่ไหมครับ ก็เป็นโรคไขมันนะครับ พอไขมันไปเกาะกับเส้นเลือดต่างๆนะครับ ทำให้เส้นเลือดแข็งตัวบีบตัวไม่ดีนะครับ ก็จะเป็นความดันตามมานะครับ ไขมันไปเกาะที่ตับก็จะเป็นไขมันพอกตับ ไขมันเกาะตับนะครับ เป็นโรคแบบนี้นะครับ ไขมันเนี่ยบางทีไปเกาะที่ตับอ่อนได้นะครับ ตับอ่อนสร้างฮอร์โมนอินซูลินนะครับ มาจัดการกับน้ำตาล จัดการกับน้ำตาลไม่ได้ น้ำตาลสูงนะครับ มันจะวนกันเป็นลูปอย่างนี้เลยครับ ในคนไข้ที่เป็นเบาหวานก็จะเป็นไขมันนะครับ ไขมันสูงนะครับ ก็จะเป็นความดันวนกันอย่างนี้นะครับ เราก็จะต้องลดน้ำหนักนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ลดปริมาณแป้งลงครึ่งหนึ่งครับ น้ำตาลตัดหวานไปเลยนะครับ เพิ่มปริมาณโปรตีนที่เรากินต่อวันให้อิ่มนะครับ กินให้อิ่มนะครับ ปริมาณไขมันพยายามเลี่ยงนะครับ ถ้ามีในอาหารแทรกมากินได้นะครับ แต่ว่าพยายามเลี่ยงอย่าไปกินโดยตรง อย่างเช่น กากหมูนะครับ หรือว่าเนื้อติดมันที่เป็นมันเยอะๆนะครับ ถ้าพยายามกินได้ก็กินแต่เนื้อนะครับ หรือว่าเครื่องในพวกนี้จะมีไขมันเยอะนะครับ พวกนี้ให้เราพยายามเลี่ยงเรื่องไขมันนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณโปรตีนนะครับ เมื่อเราเพิ่มอย่างนี้นะครับ ร่างกายก็จะไปใช้ไขมันมากขึ้น โดยการทำ intermittent fasting นะครับ ซึ่งจะทำให้ร่างกายมีเวลาใช้ไขมันมากขึ้นในต่อวันนะครับ น้ำหนักเนี่ยก็จะลดลงจากไขมันสะสมที่ลดลงนะครับ แต่ถ้าเราจะลดน้ำหนักมากเลยนะครับ เจ็ดกิโลในสองวันอย่างเงี้ยนะครับ เราจะต้องออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายเราเพลียมากครับ สิ่งที่จะลดมากๆในสองวันเนี่ย แล้วทำให้ได้ถึงเจ็ดกิโล มันจะต้องขาดน้ำไปนะครับ ซึ่งน้ำในร่างกายเนี่ย เรามีอยู่เยอะมากก็จริงนะครับ เราต้องการเจ็ดกิโลในสองวันเนี่ย มันจะยากมากเลยนะครับ ดังนั้นใช้วิธีที่ผมบอกนะครับ และค่อยๆลดไปครับ ร่างกายก็จะทำได้ตามนั้นนะครับ แต่ถ้าจะเอาเร็วออกกำลังกายเพิ่มขึ้นครับ ก็จะช่วยได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และใครที่ต้องการลดน้ำหนักแบบนี้นะครับ สามารถกดแอดไลน์นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ผมมีการสอนลดน้ำหนักอยู่นะครับ